ตอนนี้ถึงแม่กลองแล้วนะครับพี่น้องครับ รถฉุกเฉินเข้ามานะครับ นักท่องเที่ยวเต็มเลยนะครับพี่น้องครับ นักท่องเที่ยวมารอชมรถไฟเต็มเลยนะครับพี่น้องครับ นี่เป็น สถานีแม่กลองนะครับ ตลาดร่มหุบนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังหุบเขานะครับ บรรยากาศอยู่ที่สถานีตลาดร่มหุบครับพี่น้องครับ ห่มผ้าใบก็จะหุบเขาสิครับ เวลารถไฟแล่น เข้ามาในสถานีนะครับ คนก็อยู่เต็มเลยนะครับ ฝรั่งเต็มเลยนะครับ Unseen Thailand นะครับพี่น้องครับ Unseen Thailand เลยนะครับ รถกำลังจะเข้าสถานีครับ
ผู้โดยสารระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากขบวนรถด้วยค่ะขณะนี้ขบวนรถเข้าสู่สถา โปรดระมัดระวังอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากขบวน
พ่อค้าแม่ค้าก็จะมาวางแผงขายของนะครับพอรถไฟแล่นมานะครับก็เจ้าก็จะเก็บ ผ้าใบเข้าไปข้างในนะครับ นักท่องเที่ยวหลายแห่งครับ พี่น้องครับตอนนี้อยู่สถานีแม่กลองนะครับ ตลาดร่มหุบนะครับ คนหลายแห่งนะครับนักท่องเที่ยวหลายแห่งครับพี่น้องครับ สถานีแม่กลองนะครับพี่น้อง ตลาดร่มหุบนะครับ นักท่องเที่ยวหลายหลายพี่น้องครับ จีนไทย ญี่ปุ่นฝรั่งนะครับหลายแห่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินชมตลาดร่มหุบนะครับพี่น้องหลังจากนี้ คนหลายแห่งนะครับพี่น้องครับอยู่สถานีแม่กลองนะครับ เมื่อกี้ผมกับเพิ่งมาถึงนะครับ ตลาดร่มหุบเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเดินเข้าไปชม ภายในตลาดร่มหุบนะครับ พี่น้องครับนะตอนนี้อยู่ตรงป้ายสถานีแม่กลองนะครับ เดินชมแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาซื้อตั๋วนะครับ เพื่อ กลับไปยังสถานีบ้านแหลมนะครับ สถานีมาใช่อยู่บ้านแหลมอีกคือเก่านะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเดินตลาดร่มหุบครับ ไปครับ โอ้คนหลายแห่งพี่น้องครับ คนมาเบิ่งรถไฟมาเบิ่งอันร่มหุบนะครับ นักท่องเที่ยวเขามาเบิ่งรถไฟนะครับ อันนี้เป็น บริเวณภายในตลาดร่มหุบนะครับ พี่น้อง ตรงที่เขาเดินอยู่นี่ก็จะเป็นรางรถไฟนะครับ ที่เขามาเมื่อกี้แล้วครับ ลมก็จะหุบเขานะครับให้รถไฟได้แล่นนะครับ พี่น้องครับ มีคนละไม้นะครับ ของกิน มากมายเลยนะครับ นะครับพี่น้องระหว่างนี้ผมก็จะพาพี่น้องเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ อืม ของกินนะครับเสื้อผ้านะครับหลาย มวยไทยนะครับ คนหลายแห้งนะครับพี่น้องครับเข้าไปเลิกบ่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปวัด เพชรสมุทรนะครับไปไหว้หลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ ไปครับพี่น้องครับโอ้ยนักท่องเที่ยวหลายแห่ง คุณนะ เต็มอยู่นะครับ เป็นบรรยากาศร้านของฝากนะครับ นักท่องเที่ยวเขามาหลายเลยแหละครับพี่น้องครับ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆเลยแหละครับ ซอยเพชรสมุทรหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมก็จะเดินไปวัดหมดแล้วครับน้อง ไปครับ พี่น้องครับเมื่อกี้เราอยู่ที่ สถานีรถไฟแม่กลองนะครับสถานีรถไฟตลาดร่มหุบนะครับตอนนี้ผม กำลังจะเข้าไปในวัด เพชรสมุทรนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าไป ฝ่ายหลวงพ่อเพชรนะครับ นี่นะครับบ่ไก่นะครับนะ ย่างมาข้าวเดียวนะครับทางพูนนะครับสถานีรถไฟ ย่างมาพอถึงหานาทีก็ถึงวัดเพชรสมุทรแล้วนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน พี่น้องครับนี่เป็นบริเวณภายในพระอุโบสถนะครับวัดเพชรสมุทรนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องขึ้นไปชมบารมีนะครับ หลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ วัดเพชรสมุทรวรมหาวิหารแห่งนี้นะครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ วัดเพชรสมุทรวรมหาวิหารนะครับพี่น้องประชาชนนะครับ ก็เข้ามาทำบุญนะครับมา ขอพรกัน หลายนะครับ เข้ามาข้างในเย็นเย็นพี่น้อง หลวงพ่อมันแหลมนะครับ นะครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมา ตลาดร่มหุบนะครับ มาขี่รถไฟแล้วก็มาไหว้หลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ อยู่วัดเพชรสมุทร นะครับ มาไหว้ขอพรเพิ่นนะครับ อ่าเมื่อกี้ก็พาพี่น้องเข้าไปรับชมทางในเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะหากินน้ำกินท่าก่อนพี่น้องครับ ฮ้อนแห้งนะครับ เดี๋ยวเรายังคอยติดตามกันไปครับพี่น้องครับ